แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาอัปเดตสำหรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทกันนะคะ ช้าไม่ได้แล้วนะคะ ต้องรีบทำภายใน สิบห้า กันยายนนี้ ล่าสุดกลุ่มที่โชคดีจะได้รับการโอนเงินก่อน นั่นก็คือกลุ่มเปราะบางนะคะ แต่สำหรับกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟน ลงทะเบียนกับแอปทางรัฐแล้วไม่สำเร็จจะต้องทำอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบมาให้กับทุกท่านที่ยังลงทะเบียนไม่สำเร็จนะคะ เช่นเคยก่อนไปรับชมรายละเอียดก็ต้องส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ มีใครที่ลงทะเบียนไม่สำเร็จอยู่บ้างไหมที่ลงทะเบียนกับทางรัฐนะคะติดตรงไหนสแกนหน้า ไม่ผ่านกู้ข้อมูลคืนแก้ไขด่วนนะคะ เงินหมื่นรออยู่นะคะ ท่านจะต้องแก้ไขให้แล้วเสร็จภายใน สิบห้า กันยายนนี้ คลิปนี้มีวิธีแก้ปัญหาลงทะเบียนเงินดิจิทัล Wallet หนึ่งหมื่น บาท กลุ่มแรกกลุ่มเปราะบาง บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนนะคะ พร้อมทั้ง กลุ่มที่มีสมาร์ทโฟน ลงทะเบียนไม่ผ่าน มาดูกันว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างอย่าลืมนะคะ ภายใน สิบห้า กันยายนนี้ อัปเดตความคืบหน้าล่าสุดสำหรับการแจกเงินดิจิทัล Wallet นะคะ ล่าสุดประชาชนคนไทยมีใครลงทะเบียนไม่สำเร็จอยู่บ้าง ต้องดูคลิปนี้ และต้องรีบแก้ไขด่วนนะคะ วิธีแก้ปัญหาลงทะเบียนไม่สำเร็จสำหรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท โครงการเติมเงินผ่านกระเป๋าเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะคะ เน้นย้ำนะคะ กลุ่มแรกกลุ่มเปราะบาง บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจน ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ รอรับเงินภายในกันยายนนี้ ซึ่งก่อนหน้านั้นเกณฑ์จะต้องลงทะเบียนทุกคนถ้าใครอยากได้รับสิทธิ์เงิน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ แต่ทีนี้เปลี่ยนมีการปรับเปลี่ยนเกณฑ์กลุ่มเปราะบาง บัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ต้องลงทะเบียน แต่ก็ยังมีกลุ่มที่ต้องลงทะเบียนก็คือกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟน ท่านจะต้องลงทะเบียนให้แล้วเสร็จ ภายใน สิบห้า กันยายนนี้ มาดูวิธีแก้ปัญหาลงทะเบียนไม่สำเร็จแอปทางรัฐ สำหรับการรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะคะ สำหรับประชาชนคนไทยที่ลงทะเบียนดิจิทัล Wallet บนแอปทางรัฐไม่สำเร็จ สามารถแก้ไขข้อมูลได้ สาม วิธีนะคะ แก้ไขได้กรณีข้อมูลส่วนบุคคลไม่ตรงกับทะเบียนราษฎร์ แก้ไขได้กรณีรูปถ่ายใบหน้าไม่สามารถตรวจสอบข้อมูลกับทะเบียนราษฎร์ แก้ไขได้กรณีข้อมูลส่วนบุคคลและข้อมูลใบหน้าไม่ตรงกับฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์มาดูกรณีที่หนึ่งกรณีข้อมูลส่วนบุคคลไม่ตรงกับทะเบียนราษฎร์นะคะ ตามภาพประกอบนะคะ อันดับแรก หากระบบแสดงผลว่าข้อมูลส่วนบุคคลของท่านไม่ตรงกับทะเบียนราษฎร์ให้กดปุ่มกรอกข้อมูลอีกครั้งหนึ่งนะคะ จากนั้นก็แก้ไขข้อมูลส่วนบุคคลให้ถูกต้องตามบัตรประชาชนแล้วกดแก้ไขข้อมูล จากนั้นตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องกรอกเลขบัตรประชาชนแล้วกดยืนยันการสมัครอีกครั้ง นี่คือวิธีที่หนึ่งนะคะ ไปต่อกรณีที่สอง รูปถ่ายใบหน้าไม่สามารถตรวจสอบข้อมูลกับทะเบียนราษฎร์ได้ หากระบบแสดงผลว่ารูปถ่ายใบหน้าไม่สามารถตรวจสอบข้อมูลกับทะเบียนราษฎร์ก็ให้กดปุ่มสแกนใบหน้าอีกครั้งนะคะ อ่านข้อแนะนำในการสแกนใบหน้า แล้วกดปุ่มเริ่มสแกนใบหน้า จัดวางใบหน้าให้อยู่ในกรอบที่กำหนด ระบบจะประมวลผลการแสดงใบหน้าของท่านนะคะ นี่คือกรณีที่สอง ไปต่อกรณีที่สาม ข้อมูลส่วนบุคคลและข้อมูลใบหน้าไม่ตรงกับฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์ หากระบบแสดงผลว่าข้อมูลส่วนบุคคลและข้อมูลใบหน้าไม่ตรงกับฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์ให้กดปุ่มสแกนใบหน้าอีกครั้งนะคะ จากนั้นก็แก้ไขข้อมูลส่วนบุคคลให้ถูกต้องตามบัตรประชาชนแล้วกดแก้ไขข้อมูล ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้อง กรอกเลขบัตรประชาชนแล้วกดยืนยันการสมัครอีกครั้งหนึ่ง อ่านข้อแนะนำในการสแกนใบหน้าแล้วกดปุ่มเริ่มสแกนใบหน้า จัดวางใบหน้าให้อยู่ในกรอบที่กำหนด ระบบจะประมวลผลการสแกนใบหน้าของท่านนะคะ อย่าลืมนะคะ จุดที่จะสแกนใบหน้าแสงต้องไม่มากไม่น้อยจนเกินไปนะคะ แล้วเปิดลงทะเบียนเงินดิจิตอล Wallet หนึ่งหมื่น บาท แก้ไขข้อมูลได้ถึงวันไหน ท่านจะต้องรีบทำก่อนเสียสิทธิ์อดได้เงินฟรี หนึ่งหมื่น บาทจากรัฐบาลนะคะ ประชาชนผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินหมื่นสามารถแก้ไขข้อมูลได้ภายใน สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใครอยู่กรณีไหนเลือกทำตามกรณีนั้น กรณีที่ภายใน สิบห้า กันยายนนี้สำหรับผู้ที่มีสมาร์ทโฟนนะคะ อัปเดต สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด